สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ก็อยู่ที่นี่ครับต้นมะยงชิดของเรา วันนี้ก็จะมาห่อมะยงชิดนะครับโดยใช้โฟมตะข่ายตัวนี้นะครับเนี่ยขนาดความยาว10 เซนนะผมสั่งมากระสอบใหญ่เลยกระสอบหนึ่งมี 1,000 ชิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาห่อเนาะเดี๋ยวก็ตามไปดูกันนะครับ นี่ครับมะยงชิดผมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มี เห็นไหมครับ ก็ดกแต่เขาก็ร่วงเยอะนะ เมื่ออาทิตย์ก่อนฝนพายุมา โน่นตรงนั้นก็มีอีก4ต้นตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะทยอยห่อกัน นี่ครับ ดูเหมือนลมมาอีกแล้วจะมีฝนมาอีกนะ ดูลม เรามาทยอยค่อยๆห่อไป เนี่ยผมสั่งมากระสอบเนี่ย 1,000 ชิ้น เดี๋ยวมาค่อยๆห่อไปวันละนิดวันละหน่อย วิธีห่อก็ไม่ยากครับตอนนี้ก็เอาสวมเข้าลูกมะยงชิดเรา สวมเข้าง่ายๆพอดีเราไม่ได้ไปหากระดาษหนังสือพิมพ์เนาะก็เลยเอานี่มาห่อมันก็สะดวกดีประหยัดเวลาด้วยครับ มันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งเนี่ย ดีกว่าไม่ห่อนะถ้าไม่ห่อนี่ไม่ได้กินเลยครับเพราะว่าแมลงวันทองที่สวนผมเยอะ ทำเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมีนะ ก็ต้องตามสภาพ นี่2ลูก ไม่ห่อมันก็ผิวไม่สวยแล้วก็แมลงวัน พอเราห่อแล้วผิวมันก็จะสวยขึ้น ป้องกันแมลงวันได้แมลงวันทองได้ระดับนึง มันสะดวก ใช้ตัวนี้ห่อนะสะดวกสบายครับ ต้องห่อแต่ขนาดนี้แหละ ถ้าให้แก่กว่านี้นะ ไม่เหลือ นี่พอเราไม่ห่อนะ เห็นไหมขนาดลูกยังไม่ค่อยแก่นะเนี่ย กระรอกกระแตกินแล้ว นะถ้าเราไม่ห่อไม่ได้กินหรอกครับ เพราะว่าที่สวนผมเนี่ยกระรอกกระแตเยอะ จะได้เวลาเข้าบ้านแล้วเนี่ย มืดมาแล้ว มืดมาแล้วมืดมาแล้ว มีเวลาวันละนิดละหน่อย ก็ค่อยๆห่อไป สองลูกเลย สอง โอ้มาแล้วครับ ลมมาแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าครับ เมื่อคืนก็ตกเยอะ โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน คลิปสั้นๆนี้ก็ฝากให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้พาอยู่ที่ต้นมะยงชิดของเรา แล้วก็ห่อค่อยๆทยอยห่อกันไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ